เที่ยวเท่เสน่ห์จันท์เพราะเมืองจันท์มีอะไรมากกว่าที่คิด เอาจริงๆ หมอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าเมืองจันท์มีที่สวยๆเยอะขนาดเนี้ย คือ plan วันเนี้ยมีสามที่หลักๆเลย คือชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ อาสนวิหารพระนางมารีอา แล้วก็หาดเจ้าหลาว พร้อมยังไปกัน เริ่มต้นทริปด้วยชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์กันก่อนเลย ที่เนี่ยเขาเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนกับชาวยวน บอกเลยว่าร้านเด็ดๆเพียบ เปิดมาร้านแรกด้วยขนมชื่อแปลก แต่ว่าหากินได้แค่ที่จันทร์นะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรอะคะ
ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
มีเฉพาะจันทบุรีใช่ไหม
ใช่เป็นขนมท้องถิ่น
งั้นหนูเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วก็น้ำอันนี้
น้ำมะปี๊ดนะคะ
ค่ะ น้ำมะปีคล้ายๆมะนาวหรือเปล่า อร่อยอ่ะ อันนี้คือขนม อันนี้ก็อร่อย ไปกันต่อ
ที่นี่คือบ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรี มีมามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นบ้านพักให้คนได้เข้าไปพัก แถมมีของเก่าให้ดูด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะรสละกำนี่คือรสอะไรอะคะ
กับจะเปรี้ยวๆหวาน
เท่าไหร่คะ
สิบสองบาท
มาเติมพลังกันที่ร้านเจ๊เพนเย็นตาโฟ ร้านเนี้ยเขาอยู่ไม่ไกล แถมกั้งใหญ่มาก
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อาสนวิหารพระนางมารีอาค่ะ ถ่ายรูปน่าจะสวยมากอะ
โบสถ์นี้ก่อสร้างถึง สามร้อย ปี ตั้งอยู่ในจังหวัดจันทบุรี เข้าไปข้างในสวยมาก แต่งกายให้สุภาพก่อนเข้าด้วยนะ
เอาชาเขียวปั่นหวานน้อยค่ะ
หนีร้อนมาพักในห้องแอร์เพราะเขามีคาเฟ่อยู่ข้างๆเลย พักผ่อนกับบรรยากาศชิลๆที่หาดเจ้าหลาว เสียดายวันที่หมอกไปอ่ะฟ้ามันครึ้ม ก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกเลย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ก่อนกลับมาแวะตลาดวงเวียนพยูนเล่นน้ำที่เนี่ยเขาขายอาหารสดแล้วก็ของฝากด้วยนะ
เดี๋ยวซื้อข้าวให้นะ
เที่ยวจันทบุรีครั้งนี้เป็นทริปที่หมอกจะไม่ลืมแน่นอน